ครั้งหนึ่งครับผมเคยทำคลิปสัมภาษณ์พี่จอมบอบูเกี่ยวกับประเด็นการจากลาของโค้ชนายด่านอย่างดาบิดเดเคอาพี่บอบูเคยพูดเอาไว้แบบนี้ครับเมื่อถึงเวลาเปลี่ยนแปลงยังไงมันก็ต้องเปลี่ยนขนาดโจฮาร์ทที่เป็นผู้รักษาประตูมือหนึ่งของทีมชาติอังกฤษเป็นหนึ่งในยอดผู้รักษาประตูมือเซฟที่ยอดเยี่ยมในพรีเมียร์ลีกยังต้องจำใจจากลาจากทีมเมื่อเป๊ป กวาร์ดิโอลาเข้ามาคุมแมนซิตี้เพราะถึงแม้จะเซฟยอดเยี่ยมขนาดไหนแต่ไม่มีคุณสมบัติที่ตอบโจทย์วิธีการเล่นของเขาการตัดโจฮาร์ททิ้งตั้งแต่เนิ่นๆครับมันก็ส่งผลดีต่อทีมในระยะยาวมากกว่านั่นคือมุมของเป๊ปครับทำให้ผมสงสัยว่าเฮ้ยนี่มันเป็นความคล้ายคลึงกับดราม่าที่เกิดขึ้นกับดาบิดเดเคอาณเวลานี้เลยนี่หว่าตอนนั้นเป๊ปก็โดนวิจารณ์เหมือนเทนฮากเช่นกันครับว่าทำกับผู้รักษาประตูมือหนึ่งของทีมแบบนี้ได้อย่างไรแต่สุดท้ายครับมันก็ต้องวัดกันที่ผลลัพธ์แล้ววันนี้ครับขอบสนาม INSIDE จะพาไปย้อนดูกันว่าผลลัพธ์จากการที่เป๊ปตัดสินใจเด็ดขาดในวันนั้นมันส่งผลอะไรต่อแมนซิตี้ในวันนี้ย้อนเวลากลับไปช่วงที่แมนเชสเตอร์ซิตี้ยังไม่ได้ยิ่งใหญ่เหมือนณปัจจุบันครับเป็นช่วงที่เป๊ป กวาร์ดิโอลายังไม่ได้เป็นหัวเรือใหญ่พาทัพเรือใบสีฟ้าคว้าทริปเปิลแชมป์เหมือนทุกวันนี้ฤดูกาล สองพันสิบเอ็ด สองพันสิบสอง นี่คือจุดเริ่มต้นของความยิ่งใหญ่ของแมนซิตี้ซึ่งโจฮาร์ทก็เป็นกำลังหลักในชุดนั้นครับร่วมกับแวนซองกอมปานีดาบิดซิลบาเซจิโอกุนอาเกโรและเจ้าตัวก็เป็นหนึ่งส่วนสำคัญที่สามารถพาซิตี้สร้างประวัติศาสตร์คว้าแชมป์พรีเมียร์ลีกสมัยแรกได้สำเร็จนั่นก็เพราะว่าปีนั้นแมนซิตี้เป็นแชมป์ด้วยการมีแต้มเท่ากับแมนยูไนเต็ดที่ แปดสิบเก้า คะแนนแต่ประตูได้เสียซิตี้ทำได้ดีกว่าและโจฮาร์ทก็สามารถเก็บคลีนชีทได้มากถึง สิบเจ็ด นัดเป็นผู้รักษาประตูที่เก็บคลีนชีทมากที่สุดในพรีเมียร์ลีกสำหรับปีนั้นอีกด้วยเสียไปเพียงแค่ ยี่สิบเก้า ประตูเท่านั้นทำให้ซิตี้กลายเป็นทีมที่เสียประตูน้อยที่สุดในลีกอีกด้วยครับหลายคนอาจจะบอกว่าเฮ้ยก็ซิตี้ปีนั้นมันยิงได้เยอะอยู่แล้วนี่แต่ก็ต้องบอกกันตามตรงครับว่าถึงแม้ทีมจะยิงได้เยอะแต่ถ้าเสียประตูเยอะปีนั้นซิตี้ก็อาจจะไม่ได้มีจุดเริ่มต้นความยิ่งใหญ่เหมือนทุกวันนี้ก็ได้หลังจากนั้นครับโจฮาร์ทก็พาซิตี้ประสบความสำเร็จมากมายกวาดแชมป์มามากกว่า ห้า ถ้วยแชมป์พรีเมียร์ลีกสองสมัยลีกคัพสองสมัยและ เอฟ เอ คัพอีกหนึ่งสมัยพร้อมกับคว้ารางวัลส่วนตัวมากมายไม่ว่าจะเป็นรางวัลถุงมือทองคำสี่ครั้งติดทีมยอดเยี่ยมของพรีเมียร์ลีกไปสองครั้งและเป็นผู้เล่นยอดเยี่ยมของสโมสรในปี สองพันสิบเอ็ด สรุปแล้วครับสิ่งที่เรากล่าวมาเนี่ยมันคือเครื่องพิสูจน์ที่การันตีแล้วว่าโจฮาร์ทคือหนึ่งในผู้รักษาประตูที่ยอดเยี่ยมของสโมสรและพรีเมียร์ลีกแต่ทว่าทุกอย่างมันกำลังเปลี่ยนไปครับเมื่อปี สองพันสิบหก ท่านชีคมันซูเจ้าของสโมสรแมนซิตี้และชิกกี้ประธานเทคนิคของทีมตัดสินใจดึงยอดกุนซืออย่างเป๊ป กวาร์ดิโอลาเข้าสู่ทีมโจฮาร์ทเริ่มต้นในยุคของเป๊ป กวาร์ดิโอลาด้วยการตกเป็นผู้เล่นบนม้านั่งสำรองให้กับวิลลี่กาบาเยโรตั้งแต่เริ่มต้นซีซั่นเขามีโอกาสกับแมนซิตี้บนม้านั่งสำรองในยุคเป๊ปเพียงแค่สามนัดแรกของพรีเมียร์ลีกเท่านั้นก่อนที่เป๊ปจะตัดสินใจปล่อยยืมโจฮาร์ทไปเล่นในซีเรียอาอิตาลีกับโตริโน ในที่สุดด้วยสัญญายืมตัวหนึ่งปีครับเขาเปลี่ยนสถานะจากนักเตะที่ครองตัวจริงมาตลอดแปดปีตั้งแต่ปี สองพันเจ็ด ถึงปี สองพันสิบหก กลายมาเป็นนักเตะที่กุนซือไม่ได้ต้องการเพียงเพราะว่าเขาไม่ใช่ผู้รักษาประตูแบบที่เป๊ปต้องการทำให้เขาไม่พอใจเป็นอย่างมากครับโดยภายหลังครับโจฮาร์ทก็ได้ออกมาให้สัมภาษณ์เกี่ยวกับประเด็นนี้ว่าครั้งหนึ่งเนี่ยเขาเคยตัดสินใจเข้าไปคุยกับเป๊ปโดยตรงเกี่ยวกับปัญหาที่เกิดขึ้นที่เป๊ปนั้นไม่ได้เลือกใช้เจ้าตัวครับโดยโจฮาร์ทกล่าวไว้แบบนี้ครับเขาศึกษาเรื่องของผมมาแล้วเขารู้ว่าเราเล่นกันแบบไหนเขารู้ถึงวิธีการเล่นของผมมันเป็นการสนทนาสองชั่วโมงที่จบลงด้วยการที่เขาพูดว่าฉันไม่คิดว่ามันจะ work ผมพูดว่าผมไม่เห็นด้วยกับคุณนะเขากล่าวต่อว่าฉันจะเป็นคนแรกที่พิสูจน์ว่าสิ่งที่ฉันเลือกมันผิดแต่สิ่งที่ฉันเห็นในตัวนายมันไม่ใช่สิ่งที่ฉันต้องการจากผู้รักษาประตูผมต้องการโอกาสที่ได้รับจากโค้ชที่เก่งที่สุดแน่นอนว่าผมไม่รู้ว่าต้องทำอย่างไรทำไมผมถึงรู้ว่าต้องทำบางสิ่งที่ผมไม่เคยถูกขอให้ทำหรือสอนให้ทำผมคิดว่าเขาพูดถูกท้ายที่สุดผมทำไม่ได้เขาไม่สามารถส่งผมเข้าไปในทีมเพื่อเล่นอย่างที่เขาต้องการในขณะนั้นได้สรุปง่ายๆครับสิ่งที่เป๊ปพูดกับโจฮาร์ทเลยก็คือเขาไม่ใช่ผู้รักษาประตูแบบที่เป๊ปต้องการเท่านั้นเองหลังจากนั้นครับเป๊ปกวาร์ดิโอลาก็ตัดสินใจดึงตัวเคลาดิโอบราโวนายด่านจากบาร์เซโลนาเข้าสู่ทีมทันทีเพื่อหาผู้รักษาประตูที่มีคุณสมบัติที่ตอบโจทย์วิธีการเล่นบิวอัพจากแดนหลังสู่แดนหน้าของเขาแต่ทว่าการตัดสินใจครั้งนี้ของเป๊ปก็ยังไม่สามารถพูดได้เต็มปากว่ามันตอบโจทย์แล้วจริงๆเพราะว่าถึงแม้ว่าบราโวจะเป็นผู้รักษาประตูที่ใช้เท้าได้ดีออกบอลได้ยอดเยี่ยมแต่ก็ขาดในเรื่องของ shot stopping หรือการเซฟประตูที่ยอดเยี่ยมนั่นเองครับซีซั่น สองพันสิบหก ถึง สองพันสิบเจ็ด บราโวเสียประตูไป ยี่สิบหก ประตูเก็บ clean sheet ได้เพียงแค่ หก นัดเขามีเปอร์เซ็นต์การเซฟที่ ห้าสิบหกจุดเจ็ดเปอร์เซ็นต์ เท่านั้นซึ่งมีเปอร์เซ็นต์การเซฟที่ย่ำแย่กว่าโจฮาร์ทตอนถูกปล่อยยืมตัวไปเล่นให้กับโตริโนเสียอีกถึงแม้ปีนั้นโจฮาร์ทจะเก็บ clean sheet ได้เพียงแค่ ห้า นัดเท่านั้นแต่เป๊ปก็น่าจะรู้นะครับว่าความเข้มข้นของลีกอิตาลีกับพรีเมียร์ลีกมันคงแตกต่างกันแต่ถึงกระนั้นครับเมื่อโจฮาร์ทหมดสัญญายืมตัวกลับมาแมนซิตี้อีกครั้งในปี สองพันสิบเจ็ด เป๊ปก็ไม่ได้เลือกใช้โจฮาร์ทเหมือนเคยครับเป๊ปกัวเดียล่าตัดสินใจทุ่มเงินมากถึง สามสิบห้า ล้านปอนด์ไล่ล่านายด่านชาวแซมบ้าอย่างเอเดซอนมาจากเบนฟิก้าซึ่งณตอนนั้นก็ต้องบอกว่าเป็นสถิติโลกของผู้รักษาประตูเลยทีเดียวครับต่อมาในปี สองพันสิบแปด ครับทัพเรือใบตัดสินใจขายโจฮาร์ทออกไปให้เบิร์นลี่ในช่วงซัมเมอร์ปีนั้นครับทางกลับกันเอเดซอนที่เป๊ปกัวเดียล่าหมายมั่นปั้นมือให้มาเป็นมือหนึ่งของแมนซิตี้ทุกอย่างแทบจะตอบโจทย์สไตล์การเล่นที่เป๊ปต้องการได้ทันทีครับไม่ว่าจะเป็น shot stopping การออกบอลการออกมาตัดเกมทำหน้าที่เป็นกองหลังตัวสุดท้ายเขาทำได้หมดครับจนตัวเขาเองกลายเป็นส่วนสำคัญที่พาซิตี้กวาดแชมป์มามากมายแชมป์พรีเมียร์ลีกห้าสมัยลีกคัพสี่สมัย เอฟ เอฟ เอ คัพสองสมัย และรวมถึงการสร้างประวัติศาสตร์ในการพาซิตี้คว้าแชมป์ยูฟ่าแชมเปี้ยนลีกสมัยแรกของสโมสรได้สำเร็จพร้อมกับคว้าทริปเปิลแชมป์ในปีเดียวกัน ทุกอย่างที่เป๊ปเลือกตัดสินใจเด็ดขาดในวันนั้นครับมันก็น่าจะตอบข้อสงสัยของใครหลายๆคนแล้วว่าสิ่งที่เป๊ปเลือกนั้นมันคือการเลือกที่ถูกต้องหรือเปล่าครับตัดภาพมาอีกฝั่งของเมืองแมนเชสเตอร์ครับที่กำลังเป็นดราม่าในปัจจุบันเรื่องของการที่สโมสรและเอริกเทนฮากตัดสินใจปล่อยดาบิด เดเคอาผู้รักษาประตูมือหนึ่งออกจากทีมเมื่อไม่นานมานี้เทนฮากรู้อยู่แก่ใจครับว่าถึงแม้ เดเคอาจะเป็นผู้รักษาประตูที่มีการเซฟที่ยอดเยี่ยมขนาดไหนก็ตามแต่มันก็ยังไม่ใช่ผู้รักษาประตูในแบบที่เขาต้องการครับซึ่งวิธีการเล่นที่เขานำมาใส่ให้กับแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดในยุคปัจจุบันคือการเล่นบิวอัพเปิดเกมจากแดนหลังสู่แดนหน้าและผู้รักษาประตูก็ต้องมีส่วนร่วมในการขึ้นเกมตั้งแต่ต้นครับมีการ pressing สูงผู้รักษาประตูจำเป็นจะต้องออกมานอกกรอบเพื่อช่วยแก้ press ในยามที่กองหลังโดนกดดันและนอกจากนั้นครับจะต้องสามารถออกมาตัดบอลเป็นกองหลังตัวสุดท้ายของทีมได้ด้วยพูดกันตรงๆครับ เดเคอาไม่ได้เป็นผู้รักษาประตูประเภทนั้นเลยครับเขาไม่ได้เป็นนายด่านในยุคใหม่ครับเขาเป็นนายทวารที่ยืนชิดเส้นไม่ค่อยออกมาเล่นบอลนอกกรอบมากนักและยังไม่ได้มีความโดดเด่นในเรื่องของการออกบอลด้วยเท้าด้วยมันจึงไม่แปลกครับที่เทนฮากตัดสินใจแบบนั้นแต่ถ้ามองในมุมกลับกันอีกมุมหนึ่งครับจริงๆแล้วแผนแรกมันไม่ควรจะออกมาเป็นแบบนี้เพราะ เดเคอาตัดสินใจต่อสัญญากับสโมสรไปแล้วแต่ทีมก็ยังเล่นแง่กับเขาครับโดยการแก้ไขสัญญามาอีกครั้งจน เดเคอารับไม่ได้เลยตัดสินใจอำลาทีมในที่สุดซึ่งก็ต้องมารอดูกันต่อไปนะครับว่าการตัดสินใจครั้งนี้ของเอริกเทนฮากผลลัพธ์มันจะออกมาเป็นอย่างไรซึ่งตัวแทนของ เดเคอาที่เป็นไปได้ที่สุดนะตอนนี้ก็คืออังเดโอนาน่าครับผู้รักษาประตูของอินเตอร์มิลานซึ่งก็เป็นนายด่านในสไตล์ที่เทนฮากต้องการอยู่แล้วด้วยครับและท้ายที่สุดครับทุกคนก็รู้ดีว่าผู้นำหรือกุนซือเนี่ยจะมีสิทธิ์ตัดสินใจเด็ดขาดว่าใครจะอยู่ใครจะไปทุกๆการตัดสินใจครับแน่นอนว่ามันไม่มีทางที่จะถูกใจใครไปได้ทั้งหมดครับแต่เชื่อได้ว่าผู้นำไม่มีทางคิดว่าสิ่งที่เขาเลือกนั้นมันจะพาทีมไปสู่ความล้มเหลวแน่นอนผู้นำทุกคนครับต่างอยากให้องค์กรของเขาประสบความสำเร็จกันทั้งนั้นและสุดท้ายผลงานเท่านั้นครับที่จะเป็นเครื่องพิสูจน์ว่าสิ่งที่ผู้นำตัดสินใจมันคือสิ่งที่ถูกต้องหรือไม่และนี่คือทั้งหมดของขอบสนาม INSIDE ครับถ้าชอบคอนเทนต์แบบนี้อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้กับพวกเราแล้วก็ทีมงานขอบสนามกันด้วยนะครับ